สวัสดี
ค่ะ ชื่อเด็กหญิงปาริทัยพุทธวิริยทีปชั้นม หนึ่งทับหนึ่งเลขที่ยี่สิบห้าค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุจารีตาปาวงศ์ชั้นม หนึ่งทับหนึ่งเลขที่สี่สิบเอ็ดค่ะ
ชื่อเด็กหญิงสุภริยาลังสิทธามนากุล ชั้นม หนึ่งทับหนึ่งเลขที่สี่สิบสามค่ะ
ชื่อเด็กหญิงพิริยาแจ้จังชั้นมหนึ่งทับหนึ่งเลขที่สี่สิบห้าค่ะ
ชื่อเด็กหญิงอาภากรบุญพรหมรัตน์เลขที่ห้าสิบ
เดินไปถามเลยไหม
ค่ะ ประโยชน์ของการปฐมพยาบาลนะคะ ก็จะมีหนึ่งเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยไว้ก่อนสองเป็นการบรรเทาอาการเจ็บป่วยของผู้ป่วยให้ทุเลาลงค่ะ
นี่คือการสาธิตการปฐมพยาบาลผู้ป่วยแผลถลอกค่ะ
มาเป็น เจ็บปะโอ๊ยไปล้างแผลไปล้างแผลก่อนไป
เฮ็ดบานไปใส่ของของมันหนึ่งหน่อย
หลังจากล้างแผลด้วยน้ำสะอาดเสร็จแล้ว ให้เช็ดแผลด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำเกลือ ขั้นตอนที่สองใช้ยาฆ่าเชื้อหรือเบตาดีน
โอ้แสบอะ
ขั้นตอนที่สาม ใช้ผ้าก๊อซปิดแผล
เบาๆเจ็บเจ็บเจ็บ
ขอจบการสาธิตการปฐมพยาบาลเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปานฤทัยพุทธามิลินประทีปชั้นม หนึ่งทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบห้า วันนี้จะสาธิตการปฐมพยาบาลผู้ป่วยเป็นลมค่ะ
อุ๊ยตรงนี้สวยจังเลย พี่หนูเวียนหัวหนูขอน้ำหน่อย
เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำมาให้ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ มีคนเป็นลม
เดี๋ยวมานะ
ใครเนี่ยเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้ ใครเนี่ย
ไหนไหนให้ช่วยไหม เขายกหัวเองก็ได้ ไปไปยกก้นไป
หนึ่ง สอง
สองสาม
สาม
ระวังหน่อย
ขั้นตอนแรกนะคะ เคลื่อนย้ายผู้ป่วย ให้ผู้ป่วยนอนราบ นอนในที่ ที่อากาศถ่ายเท แล้วให้ผู้ป่วยข้อที่ขั้นตอนที่สองให้ผู้ป่วยนอนราบแล้วขา ยกขึ้นนะคะ ขั้นตอนที่สามให้ผู้ป่วย ให้ผู้ป่วยดมยาดมหรือแอมโมเนีย และขั้นตอนที่สี่ให้ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดบริเวณหน้าผากค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภริยาลังสีพามนกุล อยู่ชั้นม หนึ่งทับหนึ่ง เลขที่ สี่สิบสาม วันนี้จะมาสาธิตการปฐมพยาบาลผู้ป่วยสิ่งแปลกปลอมเข้าตาค่ะ เฮ้ยจะพังไหมอ่ะ
ไม่รู้สิ
มันเอียงแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
เสียว
อย่าหมุนแรงดิเวียนหัว
ต้องหมุนเร็วๆไม่งั้นไม่ได้เจ็บเฮ้ยเป็นไร
อะไรอะไร โอ้ยเวียนหัว
มีอะไรอะไรอะไรเข้าตาก็ไม่รู้อ่ะ
หยุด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  อะไรนะ
มันมีอะไรเข้าตาก็ไม่รู้
ไหนดูดิ ลงมา เจอละ เดี๋ยวเขาพาไปล้างน้ำ ขั้นขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้ผู้ป่วยลืมตาในน้ำสะอาดค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้ผู้ป่วยกระพริบตาช้าๆค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ถ้าเกิดยังไม่ดีขึ้นให้ไปพบแพทย์ค่ะ ขอจบการสาธิตการปฐมพยาบาลผู้ป่วยสิ่งแปลกปลอมเข้าตาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะทำงานนะ โอ๊ยคัตเตอร์บาดอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
ไปไปเดี๋ยวพาไปล้างน้ำ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดนะคะ เป็นมันแสบ
โอ้ยแสบอ่ะ
ขั้นตอนที่สองนะคะ เอาเบตาดีน
โอ้ย เร็วๆแสบ
ทารอบๆบริเวณแผล
เร็วๆแสบ อุ้ยอย่าแดงร้านไหนเนี่ย แสบว่ะ เฮ้ยแสบแสบพอพอพอ
ขั้นตอนที่สามนะคะ ใช้พลาสเตอร์แปะ เห็นหน้าคนทำด้วยเออ
ทำไมมันแก่นานจังเลยอ่ะ
มันมันหุ้มมันหุ้มหลายชั้นอะ เออ
ทิ้งขยะด้วยนะ เดี๋ยวอาจารย์ว่า
เอ๊ะ เอ๊ะ
ถูกแล้ว ก็แนวนั้นน่ะถูกแล้ว
นี่เหรอ
อืม
ใช่เหรอ
เออมึง
ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เริ่ม
ดาว คือไม่ได้ดูเรื่องดาวอะไรสักอย่าง
โอ้ยเขาดูไอ้บุญทิ้งป้า เออเฮ้ยแต่
เออ
เออ
เขาไม่รู้จัก มันคืออะไรอ่ะ
นางเอกชื่ออะไรนะไบเบิลมั้ย
ไบเบิล
ไม่ใช่ไม่ใช่ ชื่อจักรจันทร์
เป็นรูป
เออเว้ยเมื่อคืนเว้ยคนอดผีโคตรมันเลยอะ
อ้าวร้อนโดน
โอ๊ย
เฮ้ยแสบปะวะ
แซม อุ้ยร้อนอ่ะเขาจะร้องไห้แล้ว
ไปฟิล์มแปล
ไม่ได้หอน้ำแข็งมาให้
อุ้ยร้อนร้อนไม่ไหวแล้วเร็ว
มาแล้วมาแล้ว ถ่ายข้างหน้าเขากัน ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ใช้น้ำแข็งประคบ บริเวณที่ถูกน้ำร้อนลวก
ๆโอ้ยโอ้ยเบาๆเบาๆหน่อยจ้ะ
เป็นเวลา สิบถึงยี่สิบ นาที
เจ็บแล้ว
ยี่สิบ นาทีผ่านไป ถ้ายังไม่หายกรุณานำส่งโรงพยาบาลค่ะ ขอบคุณค่ะ